สวัสดีเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้าทุกคนนะคะ ก็พบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะ มาจากสื่อดัง Time Sport พาดหัวข่าวว่า ตอบแทนความภักดี เรือเตรียมเรียกสโตนคุยสัญญาใหม่แล้ว ล่าสุดนะคะ สื่อดังอย่าง Time Sport รายงานว่า ทางบอร์ดบริหารของเรือใบสีฟ้าเตรียมเรียกจอห์นสโตนนะคะ เข้าไปพบ เพื่อเตรียมเปิดการเจรจามอบสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวให้เขา พิจารณาอยู่ทีมต่อไปอีกค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการตอบแทนความภักดีที่นักเตะไม่ขอย้ายออกจากทีมค่ะ แล้วก็สู้จนสามารถยึดตำแหน่งตัวหลักในทีมได้สำเร็จนะคะ ซึ่งการต่อสัญญานะคะจะเกิดขึ้นก่อนฤดูกาลนี้จบอย่างแน่นอนค่ะ ก็ยินดีกับสโตนด้วยนะคะ เพื่อนๆเรือใบคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ ส่วนตัวแอดมินเองนะคะ ก็ขอชื่นชมกับความใจสู้ของเขามากๆเลยล่ะค่ะ ที่ฮึดสู้จนสามารถกลับมายืนจุดนี้ได้อีกครั้งจำได้นะคะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเขาตกเป็นข่าวอย่างหนักกับเชลซีรวมถึงอาร์เซนอลด้วย แต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธขอสู้ต่อไปค่ะ แบบนี้ต่อสัญญาให้ยาวๆไปเลยนะคะ แบบนี้ดิอาร์ตคู่หูก็คงแอบยิ้มดีใจแน่ๆเลยด้วยค่ะ สำหรับข่าวที่ 2 วันนี้นะคะ มาจากคนดังคาเลสปูโย ตำนานของบาร์เซโลนานั่นเองค่ะ โดยงานนี้นะคะคาเลสปูโยได้โพสต์ภาพของฟิลโฟเดนพร้อมข้อความบนทวิตเตอร์ว่า เป็นนักเตะที่มีฝีเท้ายอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ หลังจากที่เขาได้เห็นลีลาของเจ้าหนูเรือใบวัย 20 ปีนะคะ ในเกมบุกถล่มลิเวอร์พูลไป 1-4 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ สุดยอดไปเลยนะคะ เจ้าหนูโฟเดนขนาดรุ่นใหญ่ยังเอ่ยปากชมทีเดียวค่ะ สงสัยจะเห็นแววลีโอเนลเมสซี่ในตัวโฟเดนหรือเปล่าคะ ค่ะมาถึงข่าวที่ 3 ของวันนี้ค่ะ มาจาก Official ทางยูฟ่าโดยตรงเลยนะคะ Official โดยทางยูฟ่าประกาศเกม UCL เรือบุกยืนกลัดบัก เตะสนามกลางแล้วค่ะ ล่าสุดนะคะยูฟ่าได้ประกาศว่าเกมแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะคะ นัดแรกระหว่างคู่กัดบัตรกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะเตะกันในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้นะคะ จะเป็นอีกคู่ที่ย้ายสังเวียนฟาดแข้งจากเยอรมัน ไปเตะกันที่บูดาเปสต์ประเทศฮังการีแทนค่ะ หลังจากรัฐบาลเยอรมันนะคะ ยังคงยืนยันว่าพวกเขาจะไม่อนุญาตให้ประเทศที่มีการระบาดของโควิด -19 เดินทางเข้าประเทศนั่นเองค่ะ โดยนัดที่ 2 นะคะ จะกลับไปเตะกันที่สนามเอติฮัดประเทศอังกฤษตามเดิมค่ะ อ๋อ แล้วเกมนี้นะคะ ก็มีลุ้นเควินเดอบรอยน์คืนสนามด้วยนะคะ เพื่อนๆเรือใบคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ กับการเจอกลัดบาดนัดนี้ กับการเล่นที่สนามกลาง ส่วนตัวแอดมินนะคะ ไม่ว่าจะเล่นที่สนามไหนก็ได้หมดค่ะ ช่วงนี้เรือใบพร้อมปะทะมาก จนมีหลายต่อหลายคนออกมาคอมเมนต์นะคะว่า จากเรือใบสีฟ้ากำลังจะกลายเป็นเรือรบสีฟ้าไปแล้วค่ะ มาถึงข่าวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็เป็นข่าวร้ายของคู่แข่งเลยทีเดียวค่ะ เป๊ปเผยนะคะ เดอบรอยน์กลับมาลงฝึกซ้อมได้แล้ว ล่าสุดเป๊ปกวาร์ดิโอลานะคะแฮนด์โค้ชคนเก่งของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะคะ ได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของเควินเดอบรอยน์กองกลางตัวเก่งให้แฟนบอลได้หายคิดถึงกันค่ะ จอมทัพชาวเบลเยียมนะคะ ได้เจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริง จากเกมเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่าไป 2-0 เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ และคาดว่าต้องพักราว 4-6 สัปดาห์ แต่ล่าสุดนะคะกุนซือชาวสเปนเปิดเผยว่ามิดฟิลด์ตัวเก่งกลับมาซ้อมได้แล้วค่ะ เป๊ปบอกนะคะว่าเควินเดอบรอยน์ดีขึ้นเรื่อยๆ เขากลับมาซ้อมได้แล้วนะตอนนี้ แต่ยังไม่ได้ซ้อมกับทีมนะ เขาแยกซ้อมส่วนตัว และเขาก็รู้สึกดีขึ้นมาก มันเป็นข่าวดีมากๆสำหรับพวกเราทุกคนที่นี่ ค่ะ ทั้งนี้นะคะเดอบรอยน์นะคะ ก็ได้ทำไปแล้ว 10 แอสซิสต์นะคะ กับอีก 3 ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ได้รับข่าวดีนะคะ ปิดท้ายยิ้มออกกันเลยใช่ไหมคะ เดอบรอยน์จอมทัพขั้นเทพของพวกเรานะคะกำลังจะกลับมาลงเล่นได้ในเร็วๆนี้ละค่ะ เดี๋ยวพี่บ่าวคุณนะคะ ก็คงจะหายคิดถึงไปพร้อมๆกัน นี่ขนาดว่ายังไม่ full team เรือใบสีฟ้าเลยนะคะ ยังโหดได้ขนาดนี้ แล้วถ้า full team จะโหดขนาดไหนคิดกันเอาเองค่ะ คู่แข่งนี่หนาวทุกทีมเลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีบอลเตะเรือใบบุกเยือนหงส์ขาวสวอนซี ขอให้ทำสถิติชนะรวด 15 นัด แล้วก็ไร้พ่ายเป็นนัดที่ 22 นะคะ แล้วอย่าลืมทายผลกันเข้ามานะคะ มาร่วมสนุกกันค่ะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนมีความสุขในการเชียร์ทีมรักของเรานะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ